สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ยวิดีโอก็เอาเข้ายากพี่น้องเอ้ย กดหน้ากดหลังอยู่ยาย ขอโทษหลายๆเด้อจ้า <laughs> คิดฮอดยายบ่พี่น้อง เบิ่งหนาวอากาศเปลี่ยนแปลง วิดีโอก็เฮ็ดเอาเข้ายากยากพี่น้องเป็นจั่งใดบุ ยายบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องยากนำเอาวิดีโอเข้านี่ล่ะ จะว่าเป็นจั่งใดบุ หนาวแหมพี่น้องฝนตกเฮ้ยหนาว ยายงุ้มผักไทยไว้เบิ่ง งุ้มไว้เบิด อันนี้ก็ผักแรดิชผักกาดของฝรั่งพี่น้อง เห็นบ่ แดดิช สิได้กินบ่น้อ สวัสดีจ้าพี่น้องยามเช้าสวัสดีสุผู้สุคนเอ้ยลมว่อยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งอันนี้แหม ยายสะออน ดอกผักบัวเนาะ ปานว่าก้านธูปบ่โลดเฮียงก่อนลองส่อง จะแม่นพร้อมแฝดใจกันขึ้นมาเนาะงามงัวงามคู่เพิ่นเอิ้นเบิ่ง หอมแดงแหม เบิ่ง ปานว่าก้านธูปบ่โลด เบิ่ง เฮียงกันลองส่องพี่น้อง เห็นบ่ หวยงวดนี้สิมีสองเด้นี่มื้อนี้วันที่14พฤษภาบ่ วิดีโอก็เอาเข้ายากพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอกยากนำเอาเข้าเนี่ย <laughs> คิดฮอดยายบ่ เบิ่งผักเทียมเนาะฝนตกมาผักเทียม หนาวแหมพี่น้องลมว่อยๆคือยามเกี่ยวข้าวไปจั่งซั้นล่ะ พาพี่น้องชมผักเบิ่งผักชีมื้อวาน ยามแลงยายลืม ปิดแหมพี่น้องย้านหนาวเนาะลืมปิดผักชี ลมว่อยๆเห็นบ่เฮ้ยหนาวหนาว หนาวหนาว เบิ่งผักอันนี้เพิ่นก็ขึ้นอีกเด้พี่น้อง นี่ผักอันนี้ก็มีอยู่ ผักอิหยังยายบ่ทันกินดอกนี่ แต่เห็นเพิ่นว่ากินอยู่ โอ้ยเนาะหนาวเบิ่ง ผักชีหอมป้อมพี่น้องถ้าถึกหน้าหนาวเพิ่นสิหดๆเด้นี่ เพิ่นสิหดๆใบผักชีบ้านเรา หดๆ <laughs> ยอดหด ถือความหนาวก็ยอดหดยอดหด ยายบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องเงียบๆนี่ยากนำวิดีโอเข้านี่ล่ะ บัดนี้ไปเฮ็ดไว้สองวิดีโอยาวๆพี่น้องไปเก็บผักป่าอยู่พู้นน่ะ กดออกกดถิ้มแหม <laughs> บัดมาเบิ่งพ่อใหญ่ว่าเอ้า วิดีโอบ่มีว่าซั้นว่า เจ้าลบไปแล้วว่าซั้นโอ้ย อ้าย เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งผักชีกำลังงามอ่ะ ผักชีกำลังงาม เบิ่งผัก ผักอันนั้นเพิ่นขึ้นมาเองนี่พี่น้องเบิ่งผักชีกำลังงามจ้า ผักชี มาเด้อไปขัวไก่พี่น้องยายก็หว่านไปทั่วทีปทั่วแดนก็ขึ้นทั่วทีปทั่วแดนคือกัน เบิ่งพี่น้องอยู่ป่าก็สิส่ำนี่ล่ะ บ่ทันได้แก่ ถ้าเพิ่นแก่เพิ่นสิเป็นในดำๆในกระเทียมป่าคือรูปหัวใจตัวพี่น้อง กระเทียมป่าเห็นบ่ คือรูปหัวใจเมื่อวานยายดึงหญ้าออกให้เพิ่น ดึงหญ้าออกเบิ่งผัก ยายคลุมผักไว้แหมพี่น้องหนาว ให้เพิ่นห่มผ้ากันอยู่จั่งซี้ล่ะต่างประเทศพี่น้อง ห่มผ้าให้ผัก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เมื่อวานยายมานี่ล่ะยายมาดึงผัก ดึงหญ้าออกจากกัน กระเทียมป่าถ้าเพิ่นแก่ให้เพิ่น โลนลงนะ กระเทียมกระเทียม ปีนี้ดอกกระเทียมหลายอยู่พี่น้อง สวนจะสวน ดอกโบตันกำลังงามกำลัง สิบาน โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย มาเอาผักเห็นบ่ หนาวแหมพี่น้อง ยายสิถ่ายบ่โดนเด้นี่ <laughs> หนาว เบิ่งเพียงเพิ่นขึ้นอีกแล้วนี่ หน่อไม้ฝรั่ง มีอยู่ห้ากอโอ้ยหนาว เฮ้ยดอกไม้ บัตเตอร์ฟลายกำลังจะขึ้น ยายสิขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้องหนาวโอ้ย ลองเบิ่งอีกเกินเอาวิดีโอเข้าพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะจ้า โอ้ย ผู้ยายเป็นคนขี้หนาว นี่ ลม โอ้ย กำลังงามพี่น้อง งุ้มไว้งุ้มไว้ บักแตงหมาก มะระ เฮ้ย ดอกไม้พ่อใหญ่ <laughs> หน้าหนาวหน้าหนาว บ๊ายบายพี่น้องหวัดดีจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน